สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ ก็เข้าใหม่ 2 คันนะครับ CIVIC FD Dog นะครับ D Dog เข้าใหม่ 2 คันนะครับ ก็อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็นะครับ อย่างที่ไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ จะเอา FD นะครับ มาปั้นนะครับ มาปั้นเป็น Type R นะครับ Type R กับ Type R MTR นะครับผม ก็วันนี้ได้มา 2 คันนะครับFD นะครับ ก็คือตอนนี้ต้องเน้นนะครับที่ตัวถังนะครับ ตัวถังต้องสวยเนาะนะครับ หาตัวถังสวยๆเข้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ รถไม่ติดแก๊สนะครับ รถไม่ติดแก๊สนะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวถังสวย รถไม่ติดแก๊สนะครับผม ไม่หลักแสนนะครับ ไม่เกิน 200,000นะครับ ทั้ง2คันนะครับ แต่ว่าสภาพภายนอกนะครับ ก็ตามอายุเขานะครับ ตามอายุเขาจริงๆนะครับ สภาพภายนอกสามารถมาทำกันได้นะครับ มาทำกันได้ ก็เดี๋ยวจะดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้ปี 11 นะครับ 11 ท็อป 11E นะครับ 11E ตัวรองท็อปนะครับผม ภายในดำนะครับ คันนี้สวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับ แล้วก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอามาแต่งเป็น Type R อยู่แล้วนะครับ ต้องเก็บทรงเก็บสีอะไรอยู่แล้วนะครับผม กันชนหน้าอะไรพวกนี้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับ เดี๋ยวขัดหน้าเลนให้ใหม่นะครับผม ไฟหน้าขัดหน้าเลนให้ใหม่ ส่วนกันชนหน้าเปลี่ยนทั้งกันชนนะครับ เป็นตัว Type R นะครับผม กระจกข้างเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ สีชอบลอกนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็น เนื้อพลาสติกนะครับ สีมันจะลอกง่าย เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องทำสีใหม่ทั้งสองข้าง FD ชอบลอกนะครับ กระจกข้างตรงนี้นะครับผม แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าจะต้องมีเปลี่ยนคิ้วตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ สภาพมันก็ยังพอได้แต่ว่าผมมองว่าไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เปลี่ยนให้ทั้งสองข้างเลยคิ้วตัวนี้นะครับ แพงนะคิ้วตัวนี้ 4,000 หน่อยๆนะครับสองข้างแพงจัดนะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าอยากให้รถออกไปเนียนๆนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนคิ้วให้ นะครับ สภาพภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมี รอยเบียดตรงนี้หน่อยนะครับ ซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวใส่เปลี่ยนเป็นสเกิร์ต Type R นะครับ เปลี่ยนเป็นสเกิร์ต Type R นะครับ นอกนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรนะ กันชนหลังเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกันชน Type R นะครับ สวัสดีครับพี่โจ๊กนะครับ เดี๋ยวกันชนหลังเปลี่ยนเป็นกันชน Type R นะครับผม Type R นะครับสีโดยรวมโอเคนะครับสีโดยรวมโอเคสามารถขัดริ้วรอยได้นะครับโดยรวมไม่มีอะไรคันนี้เรื่องสีนะครับแต่กันชนหน้ากันชนหลังนะครับก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับหลังคาสวยอยู่นะครับ หลังคาสวยอยู่คันนี้ภายในดำด้วยนะครับปี11แท้ๆนะภายในดำ นะครับภายในจัดว่าสวยนะครับคันนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในสวยเลยพวงมาลัยนะครับสวยหมดนะครับแผงประตูสภาพเบาะนะครับสวยนะครับภายในคันนี้ นะครับ จะมีตรงนี้ซีดหน่อยนะครับปีกเบาะเป็นเรื่องปกตินะครับเบาะหนังนะครับตรงนี้จะซีดนะครับ แผงคอนโซลนะครับสวยเลย นะครับ สวัสดีครับผมนะครับคันนี้มาอยู่160,000เองนะครับคันนี้ นะครับไม่น้อยนะ FD ไม่เลขนี้นะครับถือว่าน้อย นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง นะครับดูสภาพสดๆกันนะครับ ด้านทงด้านท้ายนะครับ คันนี้แต่งเสร็จหล่อแน่นอนนะครับสวยจัดนะครับผม นะครับฝากระโปรงนี่ต้องทำสีอยู่แล้วนะครับฝากระโปรงต้องทำสีอยู่แล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับฝาเดิม นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้านี้ไม่มีขยับเลยนะครับ รถปีนี้หาฝากระโปรงหน้าไม่ขยับนี่ยากนะครับยากมากนะครับฝากระโปรงหน้าไม่ขยับเลย น็อตคงน็อตคานอะไรเดิมๆหมดนะครับคานเดิมหมดนะครับผม นะครับ FD นี้ต้องได้สภาพนี้นะครับ สภาพของเครื่องก็ตามอายุนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ซองนงซองในอะไรเดิมหมดเลยนะครับ เบ้าชงเบ้าโช้คเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเรื่องของเหลวนะครับของเหลว ตรวจเช็คช่วงล่างมีแต่นั้นช่วงล่างให้อีกทีนึงครับแต่ว่าคันนี้ต้องเบิกใส่เป็นสตัดอยู่แล้วนะครับเบิกสตัดใส่ให้ใหม่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยพวกโช้คพวก ลูกล้อพวกลูกหมากกันโคลงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ที่ดูห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้แห้งๆ solenoid VTEC solenoid VTEC นะครับ solenoid เกียร์นะครับฝั่งนี้ก็แห้งนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ฝาเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมแล้วก็มองไปด้านหลังไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะครับตัวปั๊ม power จะอยู่ด้านหลังคันนี้ไม่มีเยิ้มเลยนะครับคันนี้แห้งๆเลย นะครับคันนี้แห้งๆเลยคันนี้เนียนมากนะครับเดี๋ยวออกมาหล่อแน่นอนคันนี้คอยชมกันนะครับเดี๋ยวดูด้านท้าย นะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเป็นไงสะอาดไหม นะครับ ด้านท้ายสะอาดมากนะครับ สันเดิมขอบเดิมหมดนะครับผม ตัวถังสวยจัด นะครับ สันเดิม เดิมหมดเลยคันนี้นะครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบหมดอ่างเอิงเดิมหมดเลยนะครับแห้งๆเลย นะครับผมแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวคันนี้จัดทรงกันนะครับหล่อแน่นอนคันนี้ผมจะจัดเป็นType R MTR นะครับ Type R MTR นะครับล้อเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะใส่ล้ออะไรนะครับแล้วก็โช้คสตาร์ทปรับเกลียวมาแน่ๆนะครับเข้าแน่ๆนะครับผมรอชมกันได้เลยคันนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้งามๆนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้สภาพจะไม่สวยเท่าคันนี้นะครับแต่ว่าได้ตัวถังเดิมเหมือนกันนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับผมคันนี้ผมว่าจะแต่งเป็น Type R ธรรมดานะครับ Type R ธรรมดา นะครับผมกันชนหน้านี่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเป็น Type R อยู่แล้วส่วนไฟหน้าเดี๋ยวขัดเอานะครับขัดได้นะครับทางซ้ายและขวาใส่แน่นอนนะครับ ใส่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเก็บให้นะครับผม คิ้วตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับคิ้วคันนี้ก็ต้องเปลี่ยน นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ยาง เขาเรียกยางตรงนี้ ยางขอบกระจกนะครับเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนให้ไม่ค่อยสวยละ นะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ภายในคันนี้ เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นตัว S นะครับตัว S ไม่ใช่ตัวท็อป นะครับผมภายในเบาะหนังนะครับ รู้สึกว่าขาตรงนี้จะหักนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวขาให้นะครับผมจะได้ใช้งานได้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ วิทยุก็โอเคอยู่นะครับสวยอยู่พวกปุ่มกดนะครับหัวเกียร์นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ จะมีฝั่งนู้นซีดนะครับปีกเบาะนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหนังให้นะครับซีดเยอะไปนะครับไม่ค่อยสวยละ นะครับเปลี่ยนให้พวงมาลัยก็สวยอยู่นะครับ พวงมาลัยสวยอยู่ นะครับผม เบาะหลัง ก็ไม่มีอะไรครับ เบาะหลังได้อยู่เดี๋ยวขัดทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผม ส่วนสภาพสีคันนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นสีดำด้วยจะเห็นริ้วรอยค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวต้องให้อู่สีไล่ดูอีกทีนึงนะครับส่วนกันชนหลังต้องเปลี่ยนเป็น Type R อยู่แล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็น Type R ให้นะครับสปอยเลอร์นี้ถอดใส่เป็นสปอยเลอร์ Type R นะครับสปอยเลอร์ Type R นะครับ สีเดี๋ยวต้องให้อู่สีดูอีกทีนึงนะครับสีดำจะเห็นริ้วรอยค่อนข้างเยอะกว่าสีอื่นนะครับผม อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ อื่นไม่มีอะไรเปลี่ยนไอ้คิ้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน นะครับ ดูสภาพห้องเครื่องกัน นะครับห้องเครื่องคันนี้จะมีเยิ้มหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคมาดูสภาพฝากระโปรงก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับติ๊กเกอร์อยู่เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ อยู่ครบๆเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับ นะครับผมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับผมเน้นตัวถังไว้ก่อนนะ FD ตอนนี้นะครับเน้นตัวถังไว้ก่อนเลยนะครับสภาพภายนอกมาเก็บได้นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับก็ตามอายุเขาอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนคันนี้รู้สึกจะมีซึมตรงนี้นะครับ ซึมน่าจะเป็น solenoid เกียร์นะครับตรงนี้สามารถ เปลี่ยนพวก O-ring ได้นะครับ เปลี่ยน O-ring ได้นะครับแล้วก็ ฝาบนนะครับไม่มีซึมแต่รู้สึกว่าจะมีซึมตรง ปั๊ม power นะครับ FD นี้ต้องพยายามดูเลยปั๊ม power นะครับคันนี้มีซึมปั๊ม power เดี๋ยวจัดการ overhaul ซ่อมให้นะครับ overhaul ซ่อมให้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับถ่ายของเหลวเหมือนเดิมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เดี๋ยวตรวจยกตรวจเช็คให้อีกทีนึง นะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็อย่างที่บอก ล้อใหม่ยางใหม่นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแล้วก็ โช้ค strut ปรับเกลียวเหมือนเดิมนะครับเบิกใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็คันนี้จะแต่งเป็น Type R นะครับ Type R ธรรมดาแต่คันนี้จะแต่งเป็น Type R MTR นะครับ Type R MTR นะครับก็คอยชมกันเลยคันนี้ที่ไม่แต่ง MTR เพราะว่าพอเป็นรถสีดำเนี่ย ใส่อะไรเยอะๆไปมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เป็นแค่ Type R ก็พอนะครับผม โอเคนะครับก็ นะครับอยากแต่งนะครับ FD นะครับอยากแต่งอยากเอามาปั้นนะครับเดี๋ยวจะปั้นให้ดูนะครับหล่อแน่นอน นะครับผมตัวถังได้ตัวถังนะครับตัวถังสวยนะครับส่วนสภาพภายนอกอะไรพวกนี้ก็ตามอายุเขาจริงๆนะครับ FD ก็นี่ก็10 กว่าปีแล้วนะครับส่วนเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เดี๋ยวผมจะการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งช่วงล่างนะครับตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับจะได้เอาไปพร้อมใช้กันนะครับ ออกไปหล่อแน่นอนทั้ง2คันนะครับจบเนียนแน่นอน FD ถ้าใคร ชอบโฉมนี้นะครับรอผมได้เลยนะครับผมอยากทำรถให้ออกไปแบบพร้อมใช้นะครับอยากทำรถให้ออกไปพร้อมใช้เลยนะครับหล่อด้วยใช้งานได้จริงด้วยนะครับผม ก็เห็นคันสีเทาไหมครับพอดีคันสีเทาไปถ่ายของเหลวตรวจเช็คช่วงล่างอยู่นะครับไม่ได้เอามาจอดคู่กันนะครับผม ก็ทางไงก็ฝากเต็นท์เราไว้ด้วยนะครับคาร์แม็กนะครับอยากทำรถทุกคันให้รถให้ลูกค้าไปใช้งานได้จริงๆนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหล่อแน่นอน2คันรอชมกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ